สาเหตุที่สามีเบื่อภรรยา ส่วนมากมักจะมาจากห้าสิ่งนี้ คู่รักใดที่กำลังเผชิญกับสิ่งเหล่านี้อยู่ จงปรับตัวให้ได้นะ เพราะไม่อย่างนั้นชีวิตคู่ของคุณอาจจะไปกันไม่รอด หนึ่ง ทำตัวเป็นแม่มากกว่าภรรยา ก็คือจะเป็นภรรยาประเภทที่ว่าคอยสั่งโน่นสั่งนี่ บงการทุกอย่างในชีวิตสามี สามีทำอะไรก็ไม่เคยถูกใจ บอกไว้ตรงนี้เลยว่า ผู้ชายที่เขาเป็นผู้นำครอบครัว เขาจะไม่ชอบให้ใครมาบังคับ เพราะฉะนั้นการพยายามจะไปควบคุมชีวิตสามี มันไม่ใช่ผลดีต่อชีวิตคู่แน่ๆ และยังรวมไปถึงการที่ภรรยาพูดมาก บ่น นินทา สามีที่เจอภรรยาแบบนี้ มันก็เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายได้เหมือนกันนะ สอง จับผิดสามีอยู่ตลอด จะบอกว่าไม่มีใครชอบให้คนอื่นมาจับผิดหรอก สามีของคุณก็เช่นกัน ไม่ใช่ว่าเขาจะทำอะไร ไปไหน กลับบ้านดึก คุณก็ระแวงเขาไปหมด คิดแต่ว่าเขาไม่ซื่อสัตย์ ไปมีผู้หญิงคนอื่น มันจะดีกว่าไหม ถ้าคุณถามเขาแบบตรงๆ ถามโดยใช้เหตุผล ใช้ความเชื่อใจ ไม่ใช่ทำตัวเป็นนักสืบ คอยจ้องแต่จะจับผิด ถ้าสามีคุณเจอแบบนี้บ่อยๆ เขาน่าจะอึดอัดมาก และแม้ว่าสามีเขาจะรักคุณมากแค่ไหน เขาก็เบื่อได้นะ เพราะผู้ชายแม้ว่าจะแต่งงานมีครอบครัวแล้ว ก็ยังคงมีโลกส่วนตัวที่สูง และอยากมีพื้นที่ส่วนตัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นภรรยาก็ควรเคารพพื้นที่ส่วนตัวของสามีด้วย สาม เจ้าอารมณ์ หงุดหงิดง่าย เอาแต่ใจ อะไรๆก็ใช้แต่อารมณ์ไปหมด ไม่ว่าสามีจะทำอะไรที่อาจจะเกิดความไม่พอใจขึ้นมา ก็เหวี่ยงก็วีนใส่ทันที สำหรับผู้ชายแล้ว บางครั้งเขาอาจจะชอบแกล้ง แล้วคุณก็คิดเป็นจริงเป็นจัง พาลใส่เขา และมันจะทำให้เขาไม่กล้าที่จะเล่นอะไรกับคุณอีกต่อไป จนทำให้ความรักมันจืดจางและน่าเบื่อ สี่ ตามติดทุกที่จนทำให้สามีอึดอัด บางครั้งสามีเขาก็อยากมีเวลาไปไหนมาไหนกับเพื่อนบ้าง เพราะไม่ได้เจอกันนาน อยากคุยในเรื่องที่ฝ่ายหญิงไม่ต้องรู้ แต่คุณก็ตามติดสามีไปทุกที่ ไม่ให้พื้นที่ส่วนตัวสามีเลย ก็เข้าใจนะว่าชีวิตหลังการแต่งงานคือการต้องอยู่ด้วยกัน แต่มันก็ต้องมีระยะห่างที่เหมาะสมด้วย ไม่อย่างนั้นมันจะรู้สึกอึดอัด และเกิดเป็นความเบื่อหน่ายกันขึ้นมา ไม่ใช่เพียงแค่ภรรยาเท่านั้น สามีก็ด้วย หากมีนิสัยแบบนี้ก็จะทำให้ฝ่ายภรรยาเบื่อได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณทั้งสองควรปรับตัวเข้าหากัน เพราะมันอยู่ที่คุณแค่สองคน ห้า ไม่ใส่ใจกัน บางครั้งภรรยาก็อาจจะเหนื่อยจากการทำงานบ้าน เลี้ยงลูกแล้วยังต้องมาเอาใจสามีอีก แต่ถ้าคุณคิดแบบนี้มันก็ไม่ผิด แต่อย่าลืมว่าขนาดคุณที่เป็นภรรยายังต้องการการใส่ใจจากสามี แล้วสามีเขาก็ต้องการคนมาใส่ใจเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเหนื่อยจากการทำงานแล้วก็หงุดหงิดใส่กัน ถ้ายังทำแบบนี้อาจจะมีเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องได้ เพราะฉะนั้นภรรยาก็ควรจะใส่ใจสามี ดูแลเป็นห่วงเป็นใยเขาหน่อย ทำหน้าที่ของคุณให้ดี ไม่ต้องทำเยอะ แต่ทำบ่อยๆ และให้เป็นประจำ